การเสียชีวิตหรือการบาดเจ็บในเด็กที่เกิดขึ้นจากการนอน หลายครั้งเกิดขึ้นจากอุปกรณ์ที่นอนไม่เหมาะสมวางผิดที่หรือว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นที่นอนหมอนผ้าห่มผ้านวมอาจจะปิดปากปิดจมูกแล้วก็เสียชีวิตเพราะหายใจไม่ออกนะคะกรณีนี้มักจะเกิดขึ้นกับเด็กเล็กแต่ถ้าเริ่มขวบเศษเริ่มมีการปีนป่ายซุกซน ตกเปลตกเตียงเป็นเรื่องเกิดขึ้นเป็นประจำวันนี้มีคุณแม่คนหนึ่งมีลูกวัยขวบเศษมีประสบการณ์จะเล่าให้ฟังค่ะ
นี่เป็นช่วงเวลาที่คุณแม่จะพาลูกเข้านอน ดังเช่นทุกวัน ทุกอย่างดูเป็นปกติ แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้น
ก็คือปกติแล้วเวลา เขาหลับแล้วค่ะจะล็อกเปลเพื่อไม่ให้มันไกวได้ใช่ไหมคะ
เหตุการณ์ที่เสี่ยงต่อความเป็นและความตายของทารก
เขาก็จะลุกขึ้นมาแล้วก็เขย่าเปลเขย่าเปลจนแบบว่าน็อตตัวที่มันล็อกอะค่ะมันแกว่งก็คือเอาหัวเนี่ยทิ่มลงมาจากเปล ถ้าหล่นบ่อยไหมก็คือเรียกได้ว่าอาทิตย์ละ 2 ถึง 3 ครั้ง
ตอนเป็นวัยทารกก็ต้องระมัดระวังแบบหนึ่งตอนเริ่มซุกซนก็ต้องระมัดระวังอีกแบบหนึ่งน่าเห็นใจคุณพ่อคุณแม่นะคะเพราะว่าแทบรู้เลยว่าเมื่อไหร่ลูกจะตื่นลูกจะปีนป่ายตอนไหนอย่างไรจะนั่งจ้องตลอดเวลาก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากเพราะฉะนั้นต้องหาวิธีทางป้องกันค่ะ
คือรู้สึกว่าลูกเราก็คือแบบ ก็คือกล้าที่จะเล่นแบบนั้นจริงๆอ่ะเหมือนเขาก็คงแบบ สนุกหรือเปล่าแบบบางทีลงมาแล้วแบบว่าเนียนเงี้ยคือแบบหัวไม่ถลอกหัวไม่โนหรืออะไรแต่คือแบบว่าเขาก็อยากทำอย่างนั้นก็เลยตัดสินใจว่าแบบเลิกใช้เปลแล้วก็เอานอนบนเตียงแบบบนเบาะ บนฟูกอะไรเงี้ยตามปกติค่ะก็คือไม่ได้ ยกเลิกการใช้เปลไปเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนั้น เฟิร์สเนี่ยอาจจะโชคดีที่แบบว่าแค่แบบหัวปูดเข่าถลอกหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติแบบลงมาแล้วแบบวันหนึ่งเกิดแบบอันนี้ไปก็คงแบบเนอะก็คงแบบเป็นเรื่องแบบฝังใจเรามาตลอด
และเรื่องราวที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานมานี้เองนะคะคุณตาผูกเปลเอาหลานนอนที่เปลแล้วก็เผลอหลับไปปรากฏว่าหลานตื่นขึ้นมาแล้วไม่ทราบเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะตกเปลลงมาและที่สำคัญก็คือตกน้ำเสียชีวิตค่ะ
เหตุเศร้าสะเทือนใจ ได้เกิดขึ้นกับตาและหลานวัย5 เดือน คุณตานำหลานกล่อมนอนในเปลดังเช่นทุกวัน เมื่อดูดีแล้วว่าหลานหลับ คุณตาได้เอนหลังลงนอนอยู่ข้างๆเปลของหลานโดยอากาศที่เย็นสบายทำให้คุณตาเผลอหลับ หลับได้ไม่นาน คุณตาก็รู้สึกตัว และรีบลุกขึ้นมาดูหลานแต่ทารก กลับไม่อยู่ในเปล เมื่อสังเกต จึงพบว่า หลานจมอยู่ในน้ำใต้ถุนบ้าน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่า น่าจะนอนดิ้นแล้วเปลเกิดพลิก ทำให้ตกจากเปล และตกลงในน้ำ จนเสียชีวิต
การเสียชีวิตบนที่นอนนั้นเป็นเรื่องราวที่หลายคนไม่คาดคิดจริงๆแล้วเราป้องกันได้แต่ต้องมีความรู้นะคะอีกสักครู่เราจะบอกว่าสาเหตุคืออะไรจะป้องกันได้อย่างไรและมีรายละเอียดอื่นๆสักครู่ติดตามค่ะ
สร้างสุขสู่สังคม โดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
การอยู่ร่วมกันอย่างสันติจำเป็นต้องอาศัยความเข้าใจซึ่งกันและกัน ผ่านการเรียนรู้ทั้งในสิ่งที่เหมือนและแตกต่างไปจากตัวเรา กิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตเด็กต่างวัฒนธรรม แผ่นดินเดียวกัน โดยกรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มุ่งหวังให้เด็กและเยาวชนใน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้มีโอกาสทำความรู้จักกับเพื่อนๆต่างวัฒนธรรม สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต ผ่านการพัฒนาทักษะชีวิตในด้านต่างๆ
วันนี้จริงๆก็ตั้งใจมานะครับ ตั้งใจมาที่จะพบปะ น้องๆนะครับ
ค่ายแผ่นดินเดียวกันจัดต่อเนื่องมา 8 ปี นำเยาวชนชายหญิงอายุ 15-18 ปี จากนราธิวาส ปัตตานี สตูล ยะลา และสงขลา 75 คน เรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่นอีสาน ผ่านการอยู่กับครอบครัว ที่ตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี กิจกรรมทั้งหมดเป็นเวลา 13 วัน เมล็ดพันธุ์แห่งมิตรภาพและการยอมรับซึ่งกันและกัน กำลังเบ่งบานและงอกงามบนผืนแผ่นดินเดียวกัน
ทารกแรกเกิดถึง1 ขวบ ทั่วโลกมีอัตราการเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจระหว่างการนอนกว่า 2,500 คนต่อปี